พี่น้องขาเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อันคนละคนมันกิ่งเดียวกันนะคะแต่ว่าอันที่ป้ามาช็อตนี้มันยิ่งเตี้ยกว่านั้นคือตอนนี้คืออาจารย์ป้าต้องเมื่อกี้นั่งคุกเข่าแต่ตอนนี้ต้องนอนนะคะตอนนี้ต้องนอนอันนี้จริงค่ะนะอาจารย์ป้ากำลังจะนอนนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนอนนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าลำไยนะคะมันเดี๋ยวนะวัดอยู่มันมันห่างที่ดินนะห่างพื้นดินห่างพื้นดินนะคะประมาณห้าคืบหนึ่งคืบหนึ่งอ่ะคืบหนึ่งหูหัวแม่โป้งกับนิ้วก้อยนะคะฮะคือมันแค่หนึ่งคืบแค่นั้นเองและเราต้องค้ำยันมาเลยค่ะพรุ่งนี้อาจารย์ป้าต้องมีงานต่อเพราะฉะนั้นใครจะอยากจะรับจ้างนะลูกศิษย์อาจารย์ป้าเร็วนะคะเข้าใจมาเข้าใจมามาช่วยมัดกิ่งลำไยที่มันหนักมากเกินไปเหมือนทุเรียนกลัวมันหักไม่ใช่กลัวมันหักแล้วมันหักไปหลายหลายต้นหลักเออหักไปหลายหลายกิ่งแล้วนะคะเนี่ยอาจารย์ป้าต้องนอนขนาดนี้เลยนะว้าวว้าวธโมสังโฆแล้วก็มันสุกหรือยังเนี่ยฮะคิดว่ามันสุกแล้วนะคะเดี๋ยวดูนะอ่าเดี๋ยวคอนคอขอเด็ดเนี่ยเอาลูกนี้เอาลูกนี้นี่ค่ะนี่ค่ะดูว่ามันสุกหวานหรือยังเนี่ยให้ก็ทางเทศคือพูดเราไม่กลัวสารพิษเพราะเราไม่ใช้สารพิษพ่นเห็นไหมจริงๆแล้วอะถ้าเรากัดขนาดนี้ฮะมันต้องแฉะนะคะแต่นี่คือไม่แฉะเลยเราก็เห็นเห็นเม็ดมันดำๆข้างในใช่ไหมคะแล้วเนี่ยหมาเนี้ยเออหมายหมายความว่าเนื้อมันจะต้องโตขึ้นเพิ่มขึ้นประมาณเท่าครึ่งหรือสองเท่าลองดูกันนะคะอืมอืมอืมหวานขนาดเจ้ากินละอืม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 อร่อยมากจากผลงานวิจัยของบริษัท World Class Innovation แล้วก็หลายสถาบันรับรองดังนั้นขจายใจขจายช่วยกันนำไปขยายผลนะคะและติดต่ออาจารย์ป้าได้ ศูนย์ เก้า ห้ หนึ่งสี่หนึ่ง แปดห้าห้าแปด นะคะ ลำไยกำลังกระซิบบอกป้าว่า นางพญาลงสวน หรือเรียกว่า เจ้าแม่ กระดอพญาจีภาษาพม่าแปลว่า ผู้ทรงคุณที่สูงศักดิ์สูงศักดิ์เป็นพม่านะคะ <laughs> หมายความว่าแนะนำไปเซ่แนะนำไปเพราะว่าประเทศไทยจะปลอดสารพิษ พืชผักสวนครัวและผลไม้ทุกอย่าง สามารถใช้ได้ปลอดสารพิษเข้าใจเข้าใจนะเจ้าอีทนะเจ้า ลุกมาได้แล้วเจ้า <laughs> สวัสดีเจ้าลุกได้ก่อนอ่ะ <laughs> ดูดูโห เห็นไหมเพราะฉะนั้น เจอกันนะคะอีกประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นะคะลูกศิษย์ลูกหาเร็วนะคะมาช่วยกันเก็บลำไยเด็ดลำไยนะคะเพราะฉะนั้นโวยโวยเข้าใจเข้าใจเจ้าสวัสดีเจ้า